กับสวัสดีพี่น้องปายสุขุสุคนนะครับผมนี่ก็อยู่ผมในช่อง Charcoalroiet คนเอาถ่านนะครับนี่เราก็มาไลฟ์สดกันนะครับมาแบบ บ่ได้ว่าสิตั้งใจนะครับไลฟ์สดนะครับ ก็
ที่รักคุณกำลังเล่นอะไรอยู่
แน่นอน
ด้วยความที่ว่ามีคนสนใจนะครับผมอยากเฮ็ดถ่าน อัดแท่งหลายนะครับให้ความสนใจค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็พี่น้องฝั่งลาวนะครับก็ หลายนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์อยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยจะมาเว้าให้ฟังนะครับว่าถ้าผู้ใดสนใจนะครับอยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับ ก็อยากให้ท่านนะครับ ไปศึกษา นะครับเกี่ยวกับการเฮ็ดถ่านอัดแท่ง บ่ว่าจะเป็นเบิ่งในคลิปในอิหยังต่างๆนะครับศึกษาหาข้อมูลให้มันหลายๆ นะครับว่า การเฮ็ดถ่านอัดแท่งมันมีความยากง่ายเหมาะสมกับเรา ส่ำใดนะครับ ก็คือช่วงนี้มันโควิดอยู่นะครับผมก็เลย ยังบ่ทันได้เปิดให้ทุกท่านได้มา เยี่ยมชมหรือว่าได้มา ทดลองเฮ็ดนะครับถ้าทุกท่านได้มาทดลองเฮ็ดนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับมันก็จะได้รู้ว่าการเฮ็ดถ่านอัดแท่งมันยากมันง่ายส่ำใดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเบิ่งแต่คลิปนะครับเราก็จะเห็นตั้งแต่ว่าขั้นตอน การเฮ็ดนะครับผมมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะครับมันก็เป็นการศึกษา หาข้อมูลไปในตัวนะครับแต่ว่าการที่เราจะ รู้ หรือว่าเรียนรู้ ให้มันเข้าใจให้มันได้รู้ว่าการเฮ็ดถ่านอัดแท่ง มันบ่ได้คือในคลิปนะจั่งซี้นะครับมันถ้าเราได้มาลองเฮ็ดเราจะรู้ นะครับว่ามันยากหรือว่ามันง่ายสำหรับตัวเรานะครับเพราะว่าการเฮ็ดธุรกิจนะครับ ทุกอย่างนะครับมันบ่แม่นว่า เราเฮ็ดแล้วเราจะประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ ธุรกิจถ่านอัดแท่งก็คือกันนะครับมันก็มี ทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่าผมก็เห็นผู้หญิงที่เข้ามาเม้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับว่าสนใจอยากเฮ็ดนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผมจะแนะนำจั่งซี้นะครับถ้าอยากเฮ็ดนะครับถ้าเฮ็ดผู้เดียวผมบ่แนะนำนะครับถ้าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวผมบ่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของการซ่อมบำรุงเครื่องนะครับการซ่อมบำรุงเครื่องก็สิมีเกี่ยวกับการเชื่อมพอกเกลียวนะครับ การแต่งเกลียวเพื่อที่จะให้มัน มีประสิทธิภาพในการ ทำงานได้ปกตินะครับผมได้มาตรฐานนะครับถ้าเราเฮ็ด ซ่อมบำรุงเกลียวบ่ดีนะครับหรือว่าบ่ได้ระยะอิหยังต่างๆของมันที่ ค่าเดิมๆนะครับผมสมมุติว่าระยะผิด ของเกลียวนะครับผม มันกว้างจั่งซี้ เราไปเชื่อมพอกอิหยังจั่งใดมันหยับเข้ามานะครับ กลายเป็นว่ามันแคบนะครับ มันอาจจะเวลาเราอัดถ่านนะครับผม มันอาจจะอัดออกมา ถ่านอาจจะอัดบ่ออกนะครับ หรือว่าอัดออกมาแล้วถ่านแตกร้าวนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะยากนะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับที่อยากจะเฮ็ดนะครับ ผมก็เลยอยากจะฝากนะครับ ถ้าผู้หญิงอยากเฮ็ดนะครับ ก็หาทีมงานหรือว่าหาญาติพี่น้องนะครับ มาซอยเฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันต้องยกนะครับ ยกถ่าน ตากถ่านนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเรื่องการส่วนบดนะครับ บดถ่าน ส่วนของผสมนะครับ ถ้าเราเฮ็ดใหม่ งบเราน้อยนะครับ การผสมเราอาจจะเป็นเอากระบะปูนนะครับ มาผสมนะครับ ก็หาถังใหญ่ๆ นะครับผมมาผสมนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะเมื่อยพอสมควรนะครับ แล้วก็มันจะช้านะครับ ธุรกิจถ่านอัดแท่งนะครับ ถ้าเราอยากเฮ็ดเป็นธุรกิจที่เป็นอาชีพหลักนะครับ เราค่อนข้างที่จะลงทุนนะครับ ลงทุนลงแรงนะครับ ถ้าจะให้ดีผมแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการลงทุนเครื่องน้อยๆ ซะก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาลองเฮ็ด หรือว่าเราบ่ทันอยากลองอัดนะครับ เราอาจจะไปรับนะครับผม รับกับคนที่เขาเจ้าเฮ็ดถ่านนะครับผม มาลองขายเบิ่ง มาเปิดตลาดเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เราได้รู้ว่าการตลาดของเราเนี่ย มันจะเวิร์กบ่ เสียงตอบรับถ่านอัดแท่งที่เรานำมาขาย นำมาจำหน่ายเนี่ย ลูกค้านี่ต้องการหลาย ต้องการน้อยส่ำใดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดเลยนะครับ ขาดการศึกษาว่าตลาดที่เราจะลง มันมีความต้องการถ่านอัดแท่งนี่น้อยหลายปานใดนี่ เราอาจจะใช้ระยะเวลาในการตีตลาดนี่โดนนะครับผม บางคนก็คือประมาณช่วงปี 2 ปีแรกเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่คนยังบ่ทันได้รู้จักนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปเฮ็ดถ่านอัดแท่งในพื้นที่ที่คนยังบ่รู้จักถ่านอัดแท่งเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ถามว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือเราเป็นเจ้าแรก เราเป็นรายแรกในพื้นที่นะครับ ข้อเสียที่มันจะตามมาก็คือ เราต้องใช้ระยะเวลา ใช้ความอดทนในการที่จะนำเสนอขายถ่านอัดแท่งให้มันไปตีตลาดนะครับผม คืออย่างยกตัวอย่างผมที่ผ่านมานะครับ ผมใช้ระยะเวลาในการ อยู่กับถ่านอัดแท่ง กว่าที่คนภายในจังหวัดผมนี่จะรู้จักถ่านอัดแท่งแล้วก็หันมาใช้นี่ ผมใช้ระยะเวลา 2 ถึง 3 ปีนะครับ ตอนนั้นคือผมเฮ็ดถ่านอัดแท่งออกมาแล้วก็เฮ็ดออกมาแล้วก็เอาไปให้ทดลอง ให้ลูกค้าทดลองใช้นะครับ ให้ลูกค้าทดลองใช้เบิ่ง ถามว่าเขาเจ้าเอา ก็เอาแหละครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าถ่านไม้ในพื้นที่มันหลาย แล้วก็มาบวกกับราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงกว่าถ่านไม้ปกติธรรมดานะครับ ถ่านไม้ปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ เขาเจ้าขายอยู่ที่กระสอบละ 150 บาทนะครับ ช่วงนั้นผมขายถ่านอัดแท่งนี่อยู่ประมาณกระสอบละ 300 นะครับ ผมเฮ็ดใหม่ๆ ผมเฮ็ดกิโลละ 15 บาท 15 บาทนะครับ แล้วก็ใส่แค่ 20 กิโลนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ถ่านไม้นี่ 150 เนาะ ถ่านอัดแท่ง 300 ถ้าเขาเจ้าไปเปรียบเทียบ เขาเจ้าก็ว่า เออ มันได้น้อยกว่ากันเนาะครับ ราคามันก็แพงกว่านะครับ เขาเจ้าก็เลยเลือกที่จะบ่ใช้ถ่านอัดแท่งนะครับ โดยที่เขาเจ้าบ่ได้ไปคำนึงถึงว่าถ่านอัดแท่งมันมีคุณภาพดีจั่งใด มันประหยัดจั่งใด คุณสมบัติมันดีจั่งใดนะครับ ก็คือสู้มาจนว่าฮอดซุมื้อนี้ค่อนข้างที่จะใช้ความอดทนค่อนข้างที่จะหลายนะครับ แล้วก็คือถ้าเราเป็นคนที่บ่มีน้ำอดน้ำทนนะครับ จะเฮ็ดธุรกิจนี้ยากนะครับ เพราะว่าหนึ่งกว่าจะตีตลาดได้นะครับ มันใช้ระยะเวลาเป็นปีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือถ่านอัดแท่งค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักของหลายๆ คนแล้วนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ แต่ว่าบางหม่องก็ยังบ่ทันได้มีนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้คนอยากจะเฮ็ดค่อนข้างที่จะหลายนะครับ ถ้าเราอยากเฮ็ดนะครับ เราก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลแล้วแต่ละพื้นที่เบิ่งนะครับ ว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ยมีคนเฮ็ดไปนะครับ เพราะว่าการที่เราเฮ็ดแรกๆ เนี่ย เราก็ต้องขายในพื้นที่ของเราให้มันได้ซะก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปขายต่างพื้นที่ เพราะว่าหนึ่ง การที่ไปขายต่างพื้นที่ มันก็เหมือนว่าคนเฮ็ดหลายแล้วนะครับ ถ้าเราจะไปนอกพื้นที่เราเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะไปสู้ราคาหรือว่าคุณภาพกับของเขาเจ้า เจ้าอื่นอยู่นะครับ ถ้าเราขายได้นะครับ มันก็จะเป็นผลดี เพราะว่าหนึ่ง การขนส่ง ค่าน้ำมงน้ำมันนะครับ เราก็จะบ่ได้เสียหลายนะครับ ถ้าเราไปไกลนะครับ ลูกค้าก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันเพิ่มนะครับ ถ่านเราก็ต้องขายในราคาที่มันสูงขึ้นนะครับ อันนั้นมันจะเป็นผลเสียต่อลูกค้านะครับ แล้วก็หนึ่งคือถ้ามีคนที่เฮ็ดอยู่ในพื้นที่ที่เราไปส่ง ลูกค้าก็อาจจะมองว่าราคามันสูงกว่านะครับ อันนี้คือเราจะเสียเปรียบตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เฮาพยายามเจาะตลาด ตีตลาดในพื้นที่ของตัวเองให้มันได้ซะก่อนนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ ว่าถ้าเฮาขายในพื้นที่เฮาได้นะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ลูกค้าก็สิได้ราคาถ่านที่มันถูกลง โดยที่บ่ต้องไปจ่ายค่าขนส่งค่าหยังแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็คือจั่งผมบอกแล้วว่าเขาเจ้าเฮ็ดถ่านอัดแท่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับผม สำหรับผู้ใดอยากจะเฮ็ดนะครับ ผมก็อยากจะฝากนะครับ ให้ทุกท่านนะครับผมศึกษาหาข้อมูลให้มันดีๆ นะครับ ถามว่ามันเป็นธุรกิจที่ดีบ่ มันก็แล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าถามว่าจะให้ประสบความสำเร็จทุกคนบ่ มันก็บ่ทุกคนนะครับ เพราะว่าที่ผมเฮ็ดถ่านอัดแท่งมาเนี่ย ในกลุ่มถ่านอัดแท่งนี่ มันก็ยังมีคนที่ประกาศขายเครื่องนะครับ ด้วยเหตุผลต่างๆ ของแต่ละคนมันบ่คือกันนะครับ บางคนซื้อเครื่องมาใหม่ๆ เลยนะครับ เครื่อง 2-3 แสนจั่งซี้ ก็มาประกาศขายนะครับ ก็คือว่านะครับ ถ้าเฮาจะเฮ็ดนะครับ ผมก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับผมศึกษาหาข้อมูลดูดีๆ นะครับ เพราะว่าถ่านอัดแท่งมันค่อนข้างที่จะลงทุนพอสมควรนะครับ อย่างบ่มีนะครับ ทุนเจ้าต้องมีประมาณสัก ซื้อเครื่องนี่ประมาณต่ำๆ นะครับผม จัก 5-6 หมื่นนะครับ เฉพาะซื้อเครื่องนะครับ อันนี้ยังบ่ทันรวมค่าแป้ง ค่าวัตถุดิบอิหยังต่างๆ นะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับ อันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับ พื้นที่ หมายถึงว่าพื้นที่เฮา บริเวณที่เฮาจะเฮ็ดถ่านอัดแท่งเนี่ย อันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าพื้นที่ที่ท่านจะเฮ็ดถ่านอัดแท่งมีพื้นที่คับแคบนะครับ อันนั้นมันจะเป็นอุปสรรคต่อการเฮ็ด แล้วก็ต่อการผลิตถ่านออกมานะครับ มันจะรวมไปถึงการตากนะครับ ถ้าเฮาพื้นที่ตากเฮาน้อยนะครับ การผลิตถ่านของเฮามันจะผลิตได้น้อยนะครับ เพราะว่าถ้าพื้นที่เฮามีจำกัดนะครับ การผลิตถ่านออกมาถามว่ามันผลิตได้หลายล่ะ แต่ว่าถ่านเฮาแห้งบ่ทันนะครับ เฮาผลิตออกมาแล้วเฮาบ่มีหม่องตากนะครับ อันนั้นมันก็จะเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เลยอยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับ ลองศึกษาดีๆ พื้นที่ที่อยากจะเฮ็ดนะครับ อาจจะมีพื้นที่แหน่นิดหน่อยนะครับ หรือว่าอาจจะเฮ็ดเป็นสร้างเป็นโรงเรือน เป็นโรงตากนะครับ โรงอบนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาช่วงหน้าฝนนะครับ ถ่านแห้งบ่ทันนะครับ ก็คือต้องเฮ็ดโรงอบโรงหยังไว้นะครับ สำหรับผู้ใดที่กำลังเบิ่งตอนนี้นะครับผม สนใจอยากเฮ็ดถ่านหรือว่ามีข้อสงสัยอิหยังนะครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดถ่านอัดแท่งหรือว่าเฮ็ดแล้วนะครับผม อัดบ่ออก อัดออกมามีปัญหาอันนั้นอันนี้เกี่ยวกับเครื่องถ่านอัดแท่งนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็เฮาจะได้พูดคุยกันนะครับ ที่จริงผมก็วางแผนไว้ว่าอยากจะไลฟ์สดทุกอาทิตย์นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็บางเทื่อมันก็เวลามันก็บ่ว่างนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้ก็คือผมว่างนะครับ เพราะว่าไอ้ฝนมันตก แล้วก็มันมีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับหม่องตากถ่านนะครับ พอดีฝนตกติดต่อกัน 3 มื้อ นี่มื้อที่ 4 ก็เริ่ม มันก็ยังครึ้มๆ อยู่ มันก็ยังครึ้มๆ อยู่นะครับ ก็เลยยังบ่ทันได้ไปเฮ็ด เพราะว่าหม่องตากผมเฮ็ดเพิ่มแล้วล่ะ มันยังบ่ทันได้เอาผ้าใบนะครับผมไปคลุม มันก็เลยยังตากทันบ่ได้ แล้วบัดนี้หม่องตากเก่าผมน่ะอยู่ข้างหลังเนาะ ฝนมันตก แล้วบัดนี้น้ำมันอืน มันเฮ็ดให้ดินมันทรุด พอดินทรุดด้วยความที่ว่าผมตากถ่านเป็นจำนวนหลายนะครับ ประมาณรางนั้นก็ประมาณ 400 เกือบ 500 โลนะครับ พอดินมันทรุดปุ๊บ น้ำหนักมันหลายเกินนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ถ่านที่ตากอยู่เนี่ย ชั้นที่ตากอยู่เนี่ยมันเอนนะครับ แล้วก็พังลงมาเลยนะครับ โชคดีว่าหม่องหั้นมันบ่มีน้ำขังนะครับ แล้วก็มันก็ยังมีไม้รองอยู่นะครับ ก็พากันกับหลานนะครับ มื้อวานนี้ไปเก็บถ่านนะครับ ดีนะว่ามื้อวานนี้มันก็พอรินๆ นะครับ มันบ่ได้ตกแฮงนะครับ ที่แพลนไว้นะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิอัดอีกนะครับ บัดพอไอ้ถ่าน หม่องตากถ่านมันพังนะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องเก็บถ่านหม่องรางเก่าเนี่ย ไปใส่รางใหม่ไว้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเต็มหม่องตากนะครับ ตอนนี้ เพราะว่ามื้อวาน มื้อก่อนนี่ผมก็อัดไว้ ผมก็อัดไว้นะครับ มันก็เลยมันบ่ทันมีหม่องตากนะครับ ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดหยังบ่ทันได้นะครับ เพราะว่าฝนมันก็ตกอยู่นะครับ คันสิเก็บถ่านไปตาก มันก็ย้านมันเปียกนะครับ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้อยากสอบถามอิหยังก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องถ่านอัดแท่ง หรือว่ามีปัญหาอิหยังนะครับ ถ้ามีปัญหาอิหยังก็ถามเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าผมก็อยากเอาปัญหาที่ทุกท่านเนี่ยถามเข้ามาเนี่ย ไปเก็บเป็นข้อมูลเพื่อที่จะมาเฮ็ดคลิปให้เป็นแนวทาง เป็นวิทยาทานให้ทุกท่านที่เฮ็ดถ่าน เกี่ยวกับถ่านเนี่ยเบิ่ง เพื่อที่จะให้ทุกท่านนี่ได้ไปแก้ไขปัญหานะครับ สมมุติว่าท่านมีปัญหาเรื่องอัดบ่ออกจั่งซี้ ผมก็สิได้เอาคลิปที่ท่านมีปัญหาเนี่ยมาเฮ็ด หมายถึงว่า ท่านที่ถามมานี่ว่าอัดบ่ออกนะผมก็สิเอาปัญหาของท่านนี่มาเฮ็ดคลิป แล้วก็มาเผยแพร่ให้ทุกท่าน ที่มีปัญหาเดียวกันเนี่ย ได้เบิ่งนะครับผมแล้วก็เอาไปแก้ไข ในจุดที่มันมีปัญหาคือกันนะครับมันก็จะเป็นการซอยกันไปในโตนะครับผม เราก็มาแชร์ ประสบการณ์แชร์ความรู้หรือว่าอิหยังต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับการเฮ็ดถ่านนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ สวัสดีคนดู9คนนะครับตอนนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ถ้ามี ปัญหาอิหยังนะครับผมเกี่ยวกับเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับผม หรือว่าคนที่เบิ่งอยู่เนี่ย อยากเฮ็ดถ่านนะครับตอนนี้ ผมก็มีเครื่องถ่านอัดแท่ง ตัวน้อยนะครับ ซึ่งคนเรียกร้องค่อนข้างที่จะหลายนะครับโทรเข้ามาหาผมหลาย นะครับ ว่า อยากได้เครื่องน้อยนะครับ ผมก็พยายามนะครับพัฒนาเครื่อง <coughs> เพื่อที่จะ ให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ปัญหามันน้อยนะครับในการที่จะเอาไปเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับเป็นเครื่องน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยไปแล้วเครื่องหนึ่งนะครับก็อยู่เชียงใหม่นะครับ เพิ่งส่งมื้อวานนี่นะครับเพิ่งส่งให้ลูกค้ามื้อวานนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับถ้ามีเบอร์ผมก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนเรื่องราคาผมก็คิดว่าน่าจะ ถูกสุดแล้วครับในประเทศนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องอัดถ่านเครื่องน้อย นะครับราคานี่ก็พร้อมมอเตอร์พร้อมส่งเลยนะครับ ก็คือว่าเอาไปแล้วก็บดผสมก็สามารถอัดได้เลยนะครับเป็นเครื่องอัดถ่านเครื่องน้อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่ง ถือว่าเป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนเฮ็ดถ่านนะครับ เพราะว่ามันก็ เป็นผลงาน มันเป็นความคิดนะครับผมที่พัฒนาต่อยอดนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่าน ตอบโจทย์นะครับผมสำหรับคนที่เฮ็ดถ่านมือใหม่แล้วก็คนที่งบน้อยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เครื่องใหม่นะครับ เครื่องน้อย ส่งไปแล้วเมื่อวานตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสั่งจองเข้ามาอีกนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาพูดคุยสั่งจองกันได้ <coughs> โอ้ย เจ็บคอพี่น้อง โอเคเด้อบัดนี้ บ่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวนะครับ ก่อนนะครับ เจ็บคอครับ บ่ไหว เว้าหลายเจ็บคอเด้บัดนี้ ขอตัวขออนุญาตนะครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเม้นเข้ามาได้นะครับ หรือว่าติดต่อสอบถาม โทรมาสอบถามผมได้ตลอดนะครับผม โอเคครับผม สำหรับไลฟ์นี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผม ขอบคุณ 10 คนเบิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผม โชคดีมีชัยนะครับผม ถ้าอยากสอบถามอิหยังก็สอบถามมาหลังไมค์ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ไลฟ์นี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า สุขสำบายดีสุผู้สุคนนะครับผม สวัสดีครับ